สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยเดินทางมาติดตั้งกุญแจรีโมท Nissan March นะครับ ของลูกค้าเป็นกุญแจไขธรรมดานะครับ ไม่มีกุญแจรีโมทนะครับ เดี๋ยวทางร้านติดตั้ง รีโมทเสร็จจะมาทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับ ทดสอบระบบรีโมทหลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้เป็นกุญแจรีโมท2ดอกนะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับ ด้านข้างจะมี ก้านกุญแจอยู่นะครับทำให้ครบทุกอย่างแล้วนะครับ เดี๋ยวทดสอบนะครับ ล็อกครับ ปลดล็อกไฟเลี้ยวกระพริบ2ครั้งครับ ล็อกไฟเลี้ยวกระพริบ1ครั้งนะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบภายในรถต่อนะครับ ทดสอบระบบภายในตัวรถนะครับ ล็อก ปลดล็อกนะครับ กดไม่มีหน่วงนะครับ กดมาตามนิ้วเลยนะครับ ล็อก ปลดล็อก จะใช้ก้านกุญแจก็กดปุ่ม ตัวนี้ได้เลยนะครับ จะมีก้านกุญแจดีดออกมาทดสอบสตาร์ทนะครับ ออปชั่นก็ขับรถไปนะครับเหยียบเบรกรถจะล็อกให้อัตโนมัตินะครับ ดับเครื่องรถจะปลดล็อกให้อัตโนมัตินะครับ ใช้งานง่ายนะครับ บริการติดตั้งถึงที่นะครับ ลูกค้าท่านใด สนใจติดตั้งกุญแจรีโมทนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ 0826166655 ฟรีค่าบริการนะครับ ติดตั้งถึงบ้านนะครับ